น่าจะเป็นคุณแม่สาคร ที่มอบเต็นท์หรือเปล่าไม่แน่ใจคนเดียวกันว่า
ไม่ใช่ไอ้นี่แม่ราตรี
อ๋อราตรี อ๋อราตรีกับอัมพร
เจ้าภาพหนึ่งในสองที่ปูกระเบื้องนะคะคุณลุง
ครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนึ่งในสอง
อ๋อหนึ่งในสองท่านที่เอ่ยชื่อเนาะน่าจะเป็นคุณสาครใช่ไหมครับโอเคครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ นะครับ ได้สั่งผลิตภัณฑ์ของลุงของป้าเข้ามานะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับทุกๆช่องนะครับที่ได้รับรางวัลแล้วก็ไม่ได้รับรางวัล ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือให้เกือบทุกช่องนะครับให้เกือบทุกช่อง มีช่องที่ไม่ได้ก็คือมีแค่ออเดอร์เดียวนะครับที่ไม่ได้ให้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ดูไลฟ์สดวันนี้นะครับก็ขอให้ สิ่งนั้นนะครับสิ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านได้มีความเมตตานะครับที่สั่งผลิตภัณฑ์เข้ามาก็ขอให้ครอบครัวของผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้ รับอานิสงส์นะครับแล้วก็ มีความสุขนะครับสมหวังนะครับ
FC บอกอยากฟังเพลงลุงร้องเพลงฝากลุง
เอาร้องเพลงอันปิดท้ายให้แม่ปิดคลิปให้แม่ลุงเอ้ย
เอาเพลงปิดท้ายลุงพลป้าแตนนะครับ
เขาบอกเขาอยากฟัง
จริงๆอ่ะ
มันไม่มีเนื้อต้องให้
มีเรื่องแจ้งให้ FC ทราบด้วยวันนี้ ว่าวันสองวันนี้ไข่เราเยอะมาก ไข่ดิบนะคะที่หลายๆคนนำมาแก้บนก็คือเยอะมากก็เลย จะนำนะคะไปมอบให้กับ นะแป๊บหนึ่งที่ปีที่แล้วว่าจะไปให้น้ำมนต์ไปเลี้ยงข้าว เด็กๆในวันเกิดตรงที่นี่แหละแต่ทีเนี้ยพอดีพอไปแล้ว สอบถามท่านเปลี่ยนใจคือโควิดปีที่แล้วนะคะปีนี้ก็เลยวันเนี้ยนะคะก็เลยว่า มีไข่ทั้งหมดน่าจะ กี่แผงแอดมินเปรี้ยว ไข่เราทั้งหมดที่มีตอนเนี้ย เราจะนำให้ มอบให้บ้านร่มเย็น วานอนนิวาสนะคะ
ติดต่อไปยังบ้าน
เดี๋ยวให้แอดมินประสานติดต่อ จริงๆป้าก็รู้จักด้วยแหละอยู่ตรงหน้าตลาดโต้รุ่ง ป้าไปดูไว้แล้ว แล้วก็ติดต่อไปเป็น
ให้พี่นวัดไปดีกว่ามั้งนวัด
ของพี่ก็มีอยู่ก็มีเท่าไหร่นะ30 กว่าแผงใช่ไหม ตรงโน้นแต่เราเอาไปตรงนี้
ได้แต่ผมไปติดต่อให้ก็ได้พรุ่งนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวป้าแอดมินประสานแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวลุงแต่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะตรงนี้เราเคยประสานเขาปีที่แล้ว มันมีข้อมูล
วันละ5 แผงบนเธอเลย
ทั้งหมดไข่ประมาณน่าจะ
เจ็ดมัด มัดละเก้า
เยอะแผงมาก เยอะแผงอยู่ ประมาณ 50 กว่าแผงเนาะ
35 แผง 35 แผง
บ้านร่มเย็นวานรนิวาส
อยู่นี่อีกซาว
ซาว
นี่ไงน้ำมนต์
ก็หลายอยู่
จริงๆ ปีที่แล้วว่าวันเกิดน้ำมนต์อ่ะ เราติดต่อไปว่าจะให้น้ำมนต์ไปเลี้ยงอาหารกลางวัน แล้วคราวเนี้ยพอดีเป็นโควิดอะไรเขาก็เลยแบบว่าไม่รับเลี้ยงอาหารกลางวัน รอบนี้ก็เลยเห็นตอนแรกว่าจะให้โรงเรียนแถวบ้านจำปาดงแถวนี้ก็ปิดเทอมไง ตอนแรกว่าปิดเทอมแล้วก็เลยเพราะนักเรียนอาจจะแบบว่าไม่ได้กินเต็มที่ ก็เลยแล้วจะให้ผู้สูงอายุให้ผู้ใหญ่บ้านไปมอบ คราวนี้คิดไปคิดมาคิดว่าตรงที่เป็นบ้านร่มเย็นเนี่ยเขาจะเปิดตลอดอยู่แล้วเขาเลี้ยงอาหารเด็กตลอด ก็เลยว่าจะไปมอบตรงนั้นเลย
ขอบคุณคุณลุงแว่น
ก็หน้าตลาดโต้รุ่ง
บ้านร่มเย็น
บ่อยเพราะป้าเข้าตลาด
บ้านร่มเย็นคือบ้านอะไรป้า
ฮะ
บ้านร่มเย็นคือบ้านอะไร
บ้านร่มเย็นวานรนิวาส
คืออะไรอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่า
สถานสงเคราะห์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เจียวล้างหน้าเลย
ไม่ต้อง
แหมอยากถามอยากเว้าทำไมแล้วเพื่อนอยากไปน้ำหวา
ไปน้ำแน่เด้อ
โธ่เพิ่นว่าป้าป้าข่อยไปนำแม่เด้อ พอพ่นผ้าข่อยไปเฮ็ดคลิปสั่งสั่งว่าซั่นว่าจะออกนอกพื้นที่ว่าซั่นว่า
ไปนำเด้อ
น่านะมีคนอยากไปน้ำไหลเนาะ
เห็นไหมลุงก็อยากไปลุงก็จริงๆ อยากให้ลุงพาไปแบบว่าให้ยูทูบเบอร์ได้พาไปเลี้ยงข้าวน้องๆ เขาก็ได้ แล้วก็ไข่นี่ก็มอบให้กับทางสถานบ้านร่มเย็นเนี่ย เพิ่นทำกับข้าวให้ดี
ยูทูบเบอร์ไปไหนเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ฮะ คือป้าจะไป ไอ้เนี่ยมันจะไปด้วย นั่นก็จะไปด้วย พอคนนึงเอ่ย คนนึงก็เอ่ย คนนึงก็เอ่ย ไปบ้านร่มเย็นไง ชีวิตจะได้ร่มเย็นขึ้น
เออ
อ๋อ ก็ไปทุกคนนั่นแหละ
แน่
ทำกิจกรรมนี้นะครับ
เราจะได้รวบรวมแบบว่ามีเงินทุนไปค่าอาหาร
ใช่ใช่ ฮะ